โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองดู่ เป็นโรงเรียนในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน บูรณาการกับแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่ 5 และโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 8 โครงการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมกับชุมชน เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ภายในโรงเรียนของเรา มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีฐานการเรียนรู้ที่หลากหลายสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ด้านการส่งเสริมการอาชีพให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง คนในชุมชน และผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ มีกิจกรรมการขยายผลสู่ชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่การประกอบอาชีพเสริม และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ได้แก่กิจกรรมด้านการเกษตร ด้านการประมง ด้านการปศุสัตว์ และด้านการสหกรณ์
โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงป.6 ค่ะ โดยเนื้อหาสาระนั้นก็จะอยู่ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีแผนที่ทางสหกรณ์ทำให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ จะมีการแนะนำแผนแล้วก็สื่อไว้ในแต่ละชั้น เนื้อหาก็จะตามความเหมาะสมของอายุของเด็กๆ ในส่วนของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนของเรานะคะ ฐานเรียนรู้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ค่ะ ตั้งแต่การซื้อขายสินค้าการออม ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกบัญชีค่ะ นอกจากเด็กๆที่เป็นคณะกรรมการนะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฐานเรียนรู้ของสหกรณ์แล้วนะคะ ก็ยังมีการ ต่อยอดหรือส่งเสริมให้กับผู้ปกครองนะคะ ได้เข้ามาศึกษา หรือว่ามาอบรมการบันทึกบัญชีครัวเรือนเริ่มแรกเราจะปลูกฝังผ่านเด็กก่อนนะคะ เมื่อเด็กมีความรู้แล้วก็จะไปถ่ายทอดสู่ผู้ปกครอง จากนั้นก็จะมีการอบรมให้กับผู้ปกครองที่เป็นครอบครัวเป้าหมาย
สวัสดีครับ พวกผมรับผิดชอบกิจกรรมการเลี้ยงหมูครับ อาหารหมูใน1วันเราจะให้วันละ 2-3 ครั้งครับ
อาหารที่นำมาให้หมูจะเป็นเศษอาหาร ของโรงครัวที่นักเรียนกินกับเศษผัก ที่เหลือกับรำครับ พวกเราจะล้างคอกหมูสัปดาห์ละ1 ครั้ง แล้วพวกเราก็จะตักขี้หมูไปขายครับ
เราจะตักขี้หมูผสมกับแกลบแล้วนำตักใส่กระสอบแล้วเอาออกไปขายสอบละ35 บาท 3 สอบ 100ครับ
พวกเราดูแลหมูครบ1 ปีพวกเราจะได้ลูกหมูฟรีๆคนละ1ตัวไปเลี้ยงที่บ้านครับ
เย้
พวกเราได้เรียนรู้การทำไข่เค็มและก็ได้ฝึกปฏิบัติจนนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนค่ะ ไข่เค็มของเราเค็มพอดีค่ะ
7 วันทำเป็นไข่ดาวเค็มได้ค่ะ
15 วันสามารถทำเป็นเมนูต่างๆได้ค่ะ
ถ้าดองนานจะทำให้เค็มมากค่ะ
ไข่เค็ม BPP เค็มพอดีอร่อยอร่อยค่ะ
หนูได้ความรู้มากมายจากการเป็นคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน และหนูนำความรู้ที่ได้มาไปแนะนำคุณแม่ในการทำบัญชีครัวเรือนค่ะ
กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนถือว่ามีประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนของเรามากครับ เด็กๆสามารถพึ่งตนเองได้ สามารถเข้าใจบริบทของการอยู่ร่วมกัน ฝึกความมีน้ำใจและช่วยเหลือกัน ภายใต้อุดมการณ์หลักการ วิธีการสหกรณ์ ทั้งยังสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร กิจกรรมการผลิตของโรงเรียนของเราเป็นฟู้ดแบงค์ ซึ่งเราภาคภูมิใจในความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารของโรงเรียนและของชุมชนครับ ซึ่งจะนำไปสู่เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างมีความสุข อีกทั้งภูมิปัญญาของชุมชนยังได้รับการสานต่อโดยเด็กรุ่นใหม่ที่มีทักษะ ความรู้ ความสามารถ
บักลา อันพ่อใหญ่ก็ เฒ่าแล้วหูตาบ่ดี บักลาเสียแทนพ่อใหญ่ได้บ่
ได้ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่มาสอนพวกผมในมื้อนี้ขอขอบคุณครับ
นั่นล่ะบักลาเฮ็ดไปตลอดเด้อมันสิเป็นอาชีพเสริมของเฮา